ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องทองใสพารวยนะครับเอาสำหรับคำขึ้นนี้นะครับ กะมีครูบาอาจารย์ของแม่บัวฟันแม่นนะครับ ส่งตัวเลขแนวทางมาให้นะครับ ซึ่งสูตรคำนวณสูตรนี้นะครับ เขามาหลายงวดแล้วนะครับ ซึ่งงวดนี้ ก็เลยจะออกเผยแพร่เลยนะครับ กลับมาลุ้นกันนะครับว่ามีตัวใดแน่แล้วก็ หลายตัวบ่หรือว่าจังใดนะครับ สูตรมาจังใดจากว่าจากสุรินทร์เนาะครับเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ย งวดที่แล้วเสียดายเนาะ งวดที่แล้วว่าเขาเนาะค่ะเนาะ
<laughs>
งวดนี้อันคือได้ยินข่าวว่าไปได้ที่เด็ดมาจากไสค่ะงวดนี้
มาจากสุรินทร์
มาเจอไม้ตาย
โอ้เจอไม่ตายเลย
เออเลขซ่องมาสั่น
เข้าตลอดบ่ค่ะซ่อง
เข้าตลอด
เลขซ่อง
จ้ะ
ช่วงนี้เลขซ่องกำลังมาแห้งเนาะค่ะ
แม่นมาแห้งเลย
เข้าตลอด
ของเพิ่นเข้าตลอดเด้
คำนวณ
อืม
ปัจจุบันนี้ถือโอกาสเผยแพร่เลย
แต่ว่าจอบน้ำเพิ่นนี่มาหลายงวดแล้วแม่นบ่ค่ะ
เออ
แม่นจ้ะ
อ๋อ
รู้รู้จักกับคนส่งมาเหรอครับแม่บัวเป็นญาติกันบ่หรือว่าไง
เป็นญาติอาจารย์เคยนวด เพิ่นก็เป็นอาจารย์นวดเนาะ
โอ้
ค่ะ
เพิ่นเฮ็ดซ่องมาให้เลขซ่องมา
โห
แต่ว่า
เขาเขาเขาส่งมาทางโทรศัพท์เหรอครับ
จ้ะ
อืม
อืมค่ะ แต่ว่าเจ้าของเลขเพิ่นเพิ่นบ่ออกอากาศ
จ้ะเพิ่นให้แม่บัวลูกศิษย์เด้
โอ้เพิ่นอนุญาตให้ปล่อยได้
แม่น
เขามาจากงวดละค่ะตั้งแต่อั่นเบิ่งน้ำเพิ่นมานี่
โอ้คนเขาทุกงวดคือกันนะ
อืม
หลายงวดแล้วมันสี่งวดห้างวดแล้วบ่
แม่น
แต่ว่าไม่เคยเชื่อเขาสักที
สี่ห้างวดแล้วดิ
จ้ะบ่ช่วยเชีย
เชื่อแต่ความฝันเจ้าของ
จ้ะ ว่าบ้านตะคองก็ เกียบถึกเนาะพี่น้อง
เกือบถึง
เกียบถือกัน
เหยียบคือว่า
โอ้ย
ค่าเกียบ
อืม
รอบนี้ก็เลยจะเปลี่ยนเป็นเลขซอง
จ้ะ
โอ้ป้าบัว เออ
แสดงว่าแม่น
จ้ะ
ขนาด ขนาดเลขลอยอยู่บนฟ้ายังเอาไม่ได้เนาะ
เนาะ
มันลอยสูงโพด
พลาดตัวเดียว
พลาดตัวเดียว
อืม รอบนี้เอาเลขซอง เลขซองมาจากสุรินทร์แหละครับครูบาอาจารย์อยู่จังหวัดสุรินทร์
แม่นจ้ะ
โอ้ที่ที่นวดด้วยกันใช่ไหมครับที่สอนเรื่องนวด
ใช่
อืม
แต่ว่าจอบมาหลายงวดแล้วนะคะ
จ้ะ
เข้าตลอดป้าบัวก็ขออนุญาตเพิ่นแล้ว
เข้า
ขอเอาตัวเลขแนวทางมาปล่อยเลขเพิ่นเป็นเลขสูตรบ่ค่ะ
จ้ะ
หลายหลายคู่บ่ค่ะ
ก็มีนี่เนาะจะให้เบิ่งเนาะ
ของเรา ค่ะเอายกยกเบิ่งมากก็ได้ค่ะ โอ้
นี่จ้ะ
เลขลับตัวนี้ค่ะ
เป็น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 เลขสูตรหรือเลขสองครับเนี่ย
เลขสูตรกับซ่องกันนั่นล่ะ
อ๋อโอ
อืมเพิ่น
จ้ะ
้ ผมก็ไม่รู้จัก
เพิ่นใส่ซองมา
โอ้ครับ
จ้ะ
เพิ่นใส่ซองมาเพิ่น
เพิ่นใส่ซองมัน
ซองนี่บ่แม่นหน่อยๆเด้เพิ่นบูชากัน
โอ
หลาย้บาทเด้ค่ะซองนี่หลักหมื่น แต่ว่า แม่บัวได้มาแบบได้เสียเงินบ่ค่ะแม่บัว
ได้เสียแน่อยู่
โอ้
เขาแม่แม่บัวก็เสียแหละครับ
จ้ะ
โอ้โห
อืม
เอาจะมาเปิดเผยแม่บัวยอมเปิดเผยยอมเสียเงิน
เอาจับนิ่งๆเด้อค่ะบาทนี่
อยากให้เอฟ ซี เบิ่งเนาะ
<laughs> ครับ
มันใกล้กับแม่บัวเนาะมัน เลขก็ได้
สองห้า เก้าห้าสองเก้า โอ้เพิ่นกลับให้พร้อม
แม่นจ้ะ
พอมันสิหลาย
ตัดออกมาหกประตูแล้ว
บ่หลายดอกค่ะ เอฟ ซี เพิ่นเพิ่นกลับให้ซื่อๆสองห้าเก้าค่ะสรุปแล้วสามตัว
แม่ ครับแม่แม่แม่บัวขยับเข้าไปนะครับเอ่อเอาตรงๆนะครับ โอเค
สองเจ็ดห้ากับสองห้าเก้าตัดเลนเอาเนาะอันนี้เพิ่นตัดออกมาให้ซื่อๆเก้าห้า สองห้าสองเก้านี่ เพิ่นกลับมาให้พร้อมก็เลยส่งเบิ่งหลาย ที่จริงเลขกับสามคู่
อ๋อเลขก็คือสองห้าเก้านี่เหรอครับ
แม่นจ้ะ
สองห้าเก้าตัดเอาก็สองเจ็ดห้านี่ก็แม่นบ่ค่ะคุณแม่
อืม แม่นแม่นวงกลมนี่เพิ่นหนักเด้อ
โอ้เพิ่นหนัก
เพิ่นให้เน้นตัวนี้เด้อ วงกลม
วงกลมไว้ตัวเน้น อืมจ่อมาโดนแล้วแต่แม่บัวบ่เคยเว้าฟังจักเทื่อเนาะ
บ่เอาแต่ความฝันแต่ของบ่ทันได้เสียเพิ่น
บ่คันได้เสีย
แต่ดูดูแล้วแม่นหมดเมื่อเลยเลขเพิ่นนั่น
อืมจอบซื่อๆ
จ้ะ
ขันยามบ่เสียนี่เข้าปตนายเนาะแม่บัวเนาะ
<laughs> แม่น
เสียดายเนาะงวดที่แล้วเพิ่นเน้นมาตัวใดค่ะ
เพิ่นเน้นมาให้ สามศูนย์นี่
โอ้โธ
อ่ื
แม่บัวคือบ่เว้าให้ฟังแน่
ม
แม่บัวก็ยังบ่ทันได้เสียเนาะ
มั่นใจในความฝันเจ้าของ
จ้ะ <laughs> อืม
แม่บัวบ่มัก งวดที่แล้วเน้นมาสามศูนย์งวดนี้เน้นตัวใดค่ะเพิ่นได้บอกบ่
จ้ะ เพิ่นเน้นมาตัว ห้าสองสอง ไอ้ เก้าสองว่าซั่น
ห้าสองก็เก้าสอง
กับสามตัวนี่
โอ
สอง้เจ็ดห้า
จ้ะ
โอ้ค่ะวงกลม
ที่วงกลมไว้นี่ล่ะ
เน้นแล้ว
แม่น
ห้าสองก็เก้าสอง
โอ้เป็นเลขสอง
อืมเลขซ่อง เขาตลอดโอ้เสียดายงวดที่แล้วเนาะแม่บัวกับว่าว่าจังไดเนาะ
เลขสูตรเลขซอง
บ่แม่บัว
งวดที่แล้ว
อืม
บ่ทันได้เสียเพิ่นแต่ดูดูแล้วเข้าสูงงวดอยู่
อืม งวดที่แล้วเพิ่นเน้นตัวเดียวหนึง
จ้ะ
มาเสียดายเถอะเนาะงวดนี้มาตามเบิ่งเด้อค่ะ
สามตัวพลาด
เอฟ ซี
สามตัวพลาดคือเพิ่นเจ็ดสามศูนย์สามศูนย์เจ็ดนะ
โอ้เบอร์โทรนี่เป็นเบอร์โทรอาจารย์ของแม่บัวหรือว่าเบอร์โทรใครครับ
งวดที่ผ่านมา
เบอร์โทรแม่บัว
โอ้เบอร์โทรแม่บัวเนาะ
โอ้ติดต่อแม่บัวโลดเพราะ
จ้ะ
โอ
ว่าอาจารย์เพิ่นบ่ออกชื่อบ่แม่
้
บ่เพิ่นให้แม่บัวมา
ให้แม่บัวปล่อยเลย
จ้ะ
อื
อืม
อาจารย์นี่นี่อาจารย์เพิ่นให้เลขดีเด้อถือเด้อ
อืม อาจารย์ลึกลับ
แม่บัวเบิ่งแล้วเสียอยู่
ครับ เพื่อนเพื่อนก็ได้มาอีกต่างหากเลยครับแม่บัวโอ
<laughs> จ้า
อื้ม คือเป็นเลขซ่องเพิ่นร่วมร่วมกันเพิ่นก็ได้มาเพิ่นก็เอามาปันกันในบรรดาลูกศิษย์ลูกหาคนรู้จักกัน
จ้า จ้า
ค่ะ
วงใน
วงในรับวงใน
แม่นค่ะ
อืม
งวดที่แล้วมันเน้นคักแถสามศูนย์ว่ากันศูนย์สาม
โอ้ยเพิ่นให้สามศูนย์มาแล้ว
ครับ
น่าเสียดาย
คักเนาะแม่บัวเนาะ ถ้าเสียดายอีหลีหั่นน่ะ
อืม
แม่บัวก็เลยบ่ซื้อพ่อบาทซ้ำงวดที่แล้ว
บ่ซื้อแล้ว
เสียดายนะครับเนาะ
งวดนี้เอาแกนๆเนาะแม่เนาะ
เอาแคนๆเลย
นำเลขซ่องนี่ละ
จ้า
ต่อไปจะไม่ใช่ป้าฝันแม่นแล้วครับจะเป็นป้าเลขซอง <laughs> ครับผม
ว่ามีอาจารย์ส่งให้อยู่บัดนี้ติ
ป้าบัวเลขซอง
มีของดีบ่ปากตัวนี้
โอ้ ยมีของดีเนาะ
โอ้ยน่าเสียดายหลายงวดแล้วเด้นี่เออเพิ่นก็เลยปรึกษากันกับเพิ่นเป็นอาจารย์ของแม่บัวเนาะ
อืม ครับ
เพิ่นก็เลยให้
บ่แน่แล้วครับงวดนี้สองแต่ว่าเพิ่นก็มั่นใจว่าเขาสองตัว
มา
อ๋อ
อืมสองตัว
สองตัวนี่เขาอยู่เรื่อย
โอ้อาจารย์ทองใสก็
ลางเทื่อก็บนล่างพร้อมพุ่นนี้
ไม่ยอมบอกเลย
บ่บ่เชื่อนี่แหล้ว
มีของดี
<laughs> บ่เสีย
บ่เชื่อนี่แหล้ว
โอ้ยเราก็ไปเอา
อืม งวดนี้ละ
เสียดายภายหลัง
ฝันแม่นอยู่
อืม
งวดนี้ละสิตาม
เพิ่นก็ว่า แต่งวดนี้เพิ่นก็มั่นใจว่าสิบ่แน่ครับอาจสิเข้าบนเข้าล่าง แต่ว่าหั้นเข้าสองตัวเด้อเพิ่นว่า
โอ
เก้าสองกับห้าสอง
อันอัน้
ครับผม
นี่บ่
สองเจ็ดห้านี่เพิ่นก็บอกว่า
อืม
เอากันกันไว้ซะก่อนว่าซั่น
โอ
อืม เพิ่นว่าเอากันกันไว้
้
แม่นครับ
สองเจ็ดห้า
สองเจ็ดห้านี่
อืม
อันนี้มาแบบด่วนๆเลยใช่ไหมเพิ่งเพิ่งเพิ่งมาเหรอครับ
แม่นแม่นแม่น แม่นครับก็จังว่าได้ลงกลางคืนนี่ตัวเฝ้าลงเลย
เพิ่งมาด่วนๆเลยนี่ มาด่วนๆเลย
ไปเอามาบ่หันนี่
เพิ่นหัวก็ให้มา
จ้ามาด่วนๆเลยนี่ล่ะ
โอ้เพื่อน
โอ
เพิ่นหัวก็
ส่งมา
เพิ่น้ส่งมา
ก็คือโอ้ฟุกเลย
อืมเพิ่นส่งมาว่าซั่น
ครับเพิ่นหัวก็ส่งมาก็
จ้า
เลยเฝ้าลงให้เพิ่นเลย เพิ่
อืม
อืม
นแต่ว่าเพิ่นบ่ให้ลงอันนั้นให้เป็นของแม่บัวเลย
ครับ
เพิ่นให้เป็นของแม่บัวเลย
ครับ
โอ
ครับผม
โอ้ เพิ่นเพิ่นบ่ออกชื่อ
้ ครับ
บอกเลย
เพิ่นเพิ่นย้าน
บ่
เป็น
ออกชื่อ
เพิ่นย้านเพิ่นดัง
เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่บัวก็ติดตามเอา
ค่ะให้แม่บัวเป็นสะพาน เป็นสื่อกลางให้
ครับ
ติดตามไปเลย
จ้า
คือแม่บัวติดตามเพิ่นได้ตลอด ตัวเลขแนวทางเมื่อนี้ก็เบิ่งบรรยากาศโลดค่ะ
มืด
ด่วนซ้ำใดเนาะได้มากก็มาจอดโลดนี่
มืด มืดอื้อคือเลย
ให้เลย
<laughs> เอากลางคืนเลย
เผยแพร่เป็นหม่องแรก
ให้เลยลงเลย
ลงลงก่อนไผเลย
ด่วนเลย
โอ้
ครับ
หม่องแรกเลยบ่ค่ะนี่
หมองแรกเลย
แม่น
หม่องแรกเลยเลขลับืวงในเลขซ่อง
เป็น อ ม เป็นเลขซอง
เลขซ่องเงินล้านตัวเนี่ย
อืม
เพิ่นอันย้ายมาอันแต่พี่แต่น้องเด้อค่ะ บรรดาลูกศิษย์เผอิญว่าแม่บัวเพิ่นก็อดบ่ได้เนาะ
ครับ
ยกมาให้เบิ่งซ้ำมือนี่
เอาต่อไปจะเป็นป้าบัวเลขซองแล้วนะครับ
ค่ะ
เอฟ ซี
เลขซ่องเงินล้าน
ไม่ใช่ป้าฝันแม่นแล้วนะครับที่นี่
ช่วงนี้สามตัวฟันพลาดเทื่อละตัวอยู่นี่
อืมพลาด
เออค่ะเอาจังใดก็ขอบคุณแม่บัวหลายๆเด้อค่ะที่อุตส่าห์
เอา ก็ ครับขอบคุณแม่บัวนะครับผมขอบคุณครับ
จ้า
เอามาให้เบิ่งเป็นแนวทางค่ะ
ครับผม
ค่ะ
นี่ขอดูนะ
จบแค่นี้ใช่
ครับสำหรับ ครับสรุปตัวเลขแนวทางนะครับของอาจารย์ ของแม่บัวฟันแม่นจากทางสุรินทร์นะครับก็คือสองห้าห้าสอง เก้าห้าห้าเก้าสองเก้าเก้าสองนะครับก็เน้นอยู่ที่ห้าสองเก้าสอง นะครับ ส่วนสามตัวก็คือสองเจ็ดห้านะครับ เอาก็คงจะ มีเพียงแค่นี้นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางเลข ซ่อง นะครับจากทางสุรินทร์นะครับ เอาสำหรับค่ำคืนนี้ ก็ขอลาพาจากพี่จากน้องไว้เพียงแค่นี้เนาะครับเนาะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกันนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกทุกท่านครับผม